มื้อนี้มาดามหญิงคนนี้เพิ่นสิโชว์สกิลการเอารถแม็คโครที่แข็งแรงแยงนี่ขึ้นให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ โดยลาวเริ่มจากการขยับมือแม็คโครทำการสไลด์ไปสไลด์มาให้มันเกิดเป็นร่องดิน แต่ทว่าการที่สิเอารถแม็คโครขึ้นจากร่องดินแบบนี้ มันบ่แม่นเรื่องที่สิเฮ็ดง่ายได้แค่ 2-3 นาที โดยมาดามหญิงท่านนี้เพิ่นพยายามสิควบคุมให้อาร์มของรถแม็คโครมันเบี่ยงไปทางขวา เป้าหมายของลาวก็คือต้องการเบี่ยงอาร์มของมือแม็คโครให้ไปทางขวาประมาณ 180 องศา และในช่วงเวลาต่อมาหลังจากนั้นประมาณ 5 นาที มาดามหญิงคนนี้เธอก็สามารถเบี่ยงรถแมคโครให้ไปทางขวาได้สำเร็จแล้วในที่สุด ขั้นตอนต่อมาลาวก็เอามือรถแมคโครเหน็กลงไปใส่ขี้ดิน เพื่อที่สิดีดดากของรถแมคโครให้ฟงโด่งขึ้นมาจากร่องน้ำร่องนี้นั่นเอง แล้วในที่สุดช่วงเวลาที่ลอยคอและรอคอยก็มาถึง ความปรีชาสามารถของมาดามหญิงคนนี้บ่ธรรมดา เธอสามารถที่สิดีดดากรถแมคโครคันนี้ให้ฟงด่องขึ้นจากร่องน้ำได้แบบสมบูรณ์แบบ จากนั้นก็เอาบักเก็ตของรถแมคโครค้ำเอาไว้ซะก่อน แล้วมือขวาข้างที่ถนัดที่สุดของมาดามก็ทำการโคเล่คันโซ่ให้เดินหน้าไปแบบสวยงาม ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตัดสินเองแล้วกันนะครับ ว่าคลิปนี้สมควรสิกดไลค์กดแชร์ให้มาดามหญิงคนนี้บ่